ฟ้าร้องแดดอ่อนฝนตก เธอก็มาหายเหนื่อย เมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป ฉันก็หลงดีใจที่เธอให้ความรักความสำคัญ เก็บเอาไม้นอนฝันแอบฝัน ว่าเรารักกันเนื้อใครแท้จริง เธอนั้น ไม่เคยให้ความจริงใจ กับฉันเลย เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ไม่เคยเคยคิดจะสนใจ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ต้องการแค่เพียงพักใจให้หายเหนื่อย ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มาหายเหนื่อย เมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป เธอทำมือนั้นนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทาง เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอเหนื่อยล้ายามที่เธอผิดหวัง เธอทำเหมือนจะมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวัง วันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากไปไปไม่ลาสักคำ ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อย เมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทาง เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอเหนื่อยล้ายามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวัง วันที่ไม่มีใคร เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสักคำ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ไม่เคยคิดจะสนใจ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ต้องการแค่เพียงพักใจให้หายเหนื่อย แค่การแค่เพียงพักใจให้หายเหนื่อย ต้องการแค่เพียงพักใจ ให้หายเหนื่อย